สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศนะคะรายการนี้สร้างสรรค์โดยสสวทหรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้ดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภพานดำเนินรายการแล้วก็มาพร้อมกับคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาพร
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เรื่องที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ค่ะเนี่ยมีเรื่องใกล้ตัวมากเลยคือช่วงนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินข่าวคราวในเรื่องของ รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ต่างๆหายกันบ่อยๆ
ค่ะ โจรเยอะนะคะช่วงนี้
นะคะ ใช่ ไม่เฉพาะช่วงนี้คือจริงๆเนี่ยมันก็มีมา
เป็นมานานแล้วนะคะ
นานแล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นข่าวคราวค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะโจรเนี่ยเข้าไปในบ้านยังไม่พอนะคะขโมยทรัพย์สินของมีค่าแล้วก็จะหยิบกุญแจ
ค่ะ ค่ะ
บ้านกุญแจรถเนี่ยนะคะบางบ้านนี้เขาจะเก็บไว้เป็นพวงเลยนะคะคุณดว่งเดือนแล้วก็บางท่านก็อาจจะประมาทเลินเล่อหรือเปล่าไม่แน่ใจวางไว้บนโต๊ะอาหารบ้างพอโจรเข้าบ้านไป
ใช ค่ะ
ก็เห็นกุญแจ
แน่นอนนะคะ
ใช่ไหมคะก็หยิบกุญแจไปแล้วก็ได้ทรัพย์สินเงินทองในบ้านยังไม่พอก็ได้รถไปด้วยขับรถออกไปด้วย
บางที พวกนี้นี่เขารู้เหมือนกันนะคะคุณสุภพรบางบ้านเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นตู้กุญแจ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทีไม้แขวน
ใช่ อือฮึ
ไม่พอนะเขียนไว้ด้วยอันนี้
ว่าจุดไหนโอ้โห
กุญแจห้องที่หนึ่ง หลังบ้านหน้าบ้าน
ค่ะเดี๋ยวหาไม่เจอใช่ไหมคะ
กุญแจรถแน่นอนพอเข้าไปเนี่ยเขาก็หาสิ่งเหล่านี้ถูกไหมคะ
จริงๆแล้ว น่าจะเก็บไว้ในที่มิดชิดหรือว่าใกล้ตัวนะคะอาจจะเป็นเก๊ะในห้องนอนจะดีกว่านะคะปลอดภัยไว้ก่อนวันนี้เรื่องที่เราจะหยิบมาคุยกันนะคะก็เรียกว่าทางตำรวจเขาก็ออกมาแจกคู่มือป้องกันโจรกรรมรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังเราก็เลยหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ซื้อรถมือสอง
ค่ะ
ต่างๆเนี่ย
อาจจะได้รถของโจรไป
อ้าวใช่ดีไม่ดีถูกจับอ้าวคุณไปซื้อรถโจรบอกดีซื้อถูกต้องปรากฏว่าสืบไปสืบมาแน่นอนนะคะเขาอาจจะแปลงสภาพรถมาขายให้คุณนะคะเหมือนย้อมแมวขายนะคะ
ใช่ ก็แนะนิดหนึ่งนะคะใครที่จะซื้อรถมือสองนั้นจะต้องตรวจสอบหมายเลขที่ตัวถังด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมายเลขที่เครื่องกับทะเบียนรถ นะคะก็คงจะต้องตรงกันด้วยนะคะและที่สำคัญใครที่ซื้อรถใหม่หรือว่ารถมือสองมาก็ตามเนี่ยนะคะก็ควรจะมีการติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะว่าตรงนี้ตำรวจเขาก็บอกว่า ถือว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอย่างน้อยก็ชะลอในการที่โจรจะทำงานให้คล่องตัวมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีสุเมธเรืองสวัสดิ์ท่านก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถนะคะของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเขาก็มีการจัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่ามีการหายกันบ่อยๆมีคนมาแจ้งความอะไร
ค่ะ ใช่ วันละหลายสิบคันด้วยนะคะคุณดวงเดือนถ้าหากว่าคุณลองฟังคลื่นจราจรเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเจ้าของรถเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งรถหายเป็นประจำเลยมีทุกวัน
ใช่นะคะ ค่ะ ค่ะทาง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเขาก็ทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์วิธีป้องกันการโจรกรรมรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็การแจ้งเหตุรถหายมายังศูนย์รับแจ้งเหตุที่หมายเลข1599
อันนี้ก็จำไว้นะคะ
ค่ะจำไว้นะเผื่อบางทีจะต้องใช้
<laughs> แต่จริงๆก็ไม่อยาก
ไม่อยากจำ
ใช้บริการเลยนะคะ
<laughs> ใช่
1599 ถ้ารถหาย
ค่ะซึ่งเขาก็จะแจกจ่ายไปยังสน.นะคะต่างๆในพื้นที่ของกทม.หรือกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อแจกให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปโดยแนะนำวิธีป้องกันรถหายไว้นะคะหลายอย่างด้วยกันค่ะคุณสุภาพรนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกคือเขาบอกว่าเมื่อรถหายเนี่ยให้รีบแจ้งรายละเอียดแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อที่จะเกิดความรวดเร็วในการติดตามสกัดจับคนร้ายนะคะแล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการ
อือฮึ
กระจายข่าวสารข้อมูลของรถที่ถูกโจรกรรมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะหรือบางทีบางคนนึกอะไรไม่ออกนึกตำรวจไม่ออกก็จส.100หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับการจราจร
ค่ะ ใช่ ค่ะอย่างนี้ก็จะมีเครือข่ายนะคะค่ะและที่สำคัญนะคะในการซื้อรถใหม่เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนั้นมีรถใหม่ก็ควรจะติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นเปลี่ยนกุญแจใหม่ติดตั้งชุดล็อกเกียร์นะคะหรือว่าล็อกคลัตช์เดี๋ยวนี้ก็จะมีขายกันเยอะนะคะล็อกพวงมาลัยด้วยรวมไปถึงสัญญาณกันขโมยนะคะคนร้ายชอบขโมยรถใหม่ๆนะคะเนื่องจากว่าขายต่อง่ายยิ่งยี่ห้อที่กำลังฮิตกันเนี่ยนะคะรุ่นที่
นะคะ ค่ะ ออเดอร์มา
ขายดีๆใช่บางทีมีใบสั่งมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะขายได้ง่ายแล้วก็จะมีราคาสูงด้วย
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นรถอะไรบ้างคะ
โดยเฉพาะบรรดารถยอดนิยมต่างๆนี่นะคะทางตำรวจเขาบอกว่าอย่างเช่นรถปิกอัพค่ะคุณดวงเดือนเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องนะคะโดยเฉพาะบรรดารถยอดนิยมต่างๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นรถขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
4 wheel drive เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีรถเก๋งรุ่นใหม่ๆเมื่อเจ้าของรถ ได้รถมาใหม่ก็มักจะยังไม่ติดตั้งอุปกรณ์บางคันนี่นะคะคุณดวงเดือนดิฉันเคยฟังคลื่นจสร้อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นรถป้ายแดง ยังเรียกว่ายังผ่อนอยู่เนี่ยนะคะยังไม่ได้ไปเริ่มผ่อนด้วยซ้ำหรืออะไร
ยังเพิ่ง อาจจะเพิ่งจ่ายค่างวดไป
ใช่ค่ะยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยก็คือเอามาจอดไว้บริเวณหน้าบ้านตอนกลางคืน
ค่ะ
ปรากฏว่าเที่ยงคืนหายแล้วนะคะช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะถ้าหากว่าเจ้าของรถใหม่ได้รถมาแล้วนะคะยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยเนี่ยนะคะ เมื่อจอดไว้ในที่ไม่ปลอดภัยคนร้ายก็มักจะฉวยโอกาสโจรกรรมรถไปได้โดยง่ายนะคะอาจจะเป็นที่ลับตาแม้กระทั่งหน้าบ้านเองเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยโจรเขาเรียกว่าเขาสะกดรอยมาตามหรือว่าเขาจ้องดูอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะที่น่าเห็นใจคือต้องบอกว่าอย่างพวกที่บ้านที่ไม่ได้มีพื้นที่อย่างเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่าตึกแถว
ค่ะเขาต้องจอดไว้หน้าบ้านเรียนเห็นไป
อาคารพาณิชย์ค่ะ
ตามหมู่บ้านบางทีเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยโอ้โหหน้าบ้านเนี่ยจอดกันเป็นแถวเลย
ใช่ ใช
นะคะแล้วก็มีโอกาสบางคนนอนอยู่นะคะตีสองตีสามยังเห็นอยู่เลยพอเช้ามาอ้าวหายไปไหนแล้ว
่ ใช่และเดี๋ยวนี้ทาวน์เฮาส์มี3ชั้นบางคนห้องนอนอยู่ชั้น3
ใช่ค่ะ
โจรเข้าไปชั้น1ไปขโมยกุญแจอะไรแล้วขับรถออกไปเลยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเหมือนกันว่าคนที่ซื้อรถใหม่มาอุตส่าห์จะเก็บหอมรอมริบนะ
ใช่
ได้รถป้ายแดงสักคันหนึ่งยังไม่ทันไรก็ไปซะแล้วนะคะไม่อยู่กับเราซะแล้ว
จริงๆก่อนที่จะเอารถกลับไปที่บ้านเราก็น่าจะจัดการ ติดตั้งสัญญาณการขโมยหรือว่าหาล็อกอะไรให้
บางทีเขาก็มีเหมือนกันนะคะคุณสุภาพรอย่าง dealer บางแห่งเนี่ยเขาก็จะแถมใช่อุปกรณ์เรียกว่าซื้อที่นี่เนี่ยโอ้โหแถมครบครัน
แถมใช่ไหมคะ โปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่ <laughs> แล้วแลกแจกแถมนะคะก็ลองดูนะคะลองสอบถามดูว่าบริษัทที่คุณซื้อเนี่ยเขามีอะไรหรือเปล่ามีประกันให้หรือเปล่าใช่ไหมคะอย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอันนั้นรถใหม่
ค่ะกรณีรถมือสองค่ะโอ้โหนี่มีปัญหาเยอะค่ะคุณสุภาพรนะคะ
ค่ะ
เมื่อท่านตกลงจะซื้อรถเก่าจากเจ้าของนะคะหรือจากผู้ขายตามเต็นท์ขายรถต่างๆเนี่ย ก็ต้องดูนะคะบางคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างผู้หญิงไปซื้อเนี่ยไม่ค่อยจะดูอะไร
ชอบภายนอกก็พอแล้วไม่ได้รู้ว่า
ดูลองเครื่องเรียบร้อยไปนะคะต้องขอดูหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนรถมาตรวจสอบกับ ทะเบียนรถในท้องถิ่นนะคะที่รถนั้นจดทะเบียนไว้ซะก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นรถที่ไม่ถูกต้องหรืออาจจะขโมยทะเบียนมาสวมนะคะ
อือฮึ
เมื่อซื้อรถมาแล้วก็ควรจะเปลี่ยนกุญแจแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยเช่นเดียวกับรถใหม่นะคะต้องระมัดระวังหรือว่าระลึกอยู่เสมอว่าคนร้ายเนี่ยเขาจ้องรอโอกาสขโมยรถของท่านอยู่และเดี๋ยวตอนนี้ที่ยิ่งมีรถของพวก สำนักงาน อะไรปปส.ที่เขารถประมูลต่างๆเนี่ยถูกไหมคะ
ค่ะ อืมใช่
บางคนถูกเป็นรถยึดมาแล้วก็มาเป็นเหมือนกับขายมือสองนี่แหละ
ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยถ้าคุณไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยบางคนก็อ้าว
ไม่
รถนี่ของเราเขามีกุญแจอยู่เนี่ย
ไม่ทราบว่าใช่
ไปเลยนะคะหายไปอีกเหมือนกันนะคะ
นะคะ ค่ะน่ากลัวนะคะการจอดรถก็เหมือนกันนะคะจะต้องระวังนะคะซึ่งการจอดรถไม่ว่าจะจอดในที่ส่วนบุคคลหรือว่า
ค่ะ
ตามที่สาธารณะตามตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะแม้กระทั่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนั้นอาจจะจอดทิ้งไว้ระยะเวลาสั้นๆหรือว่านานเพียงใดนะคะเพื่อที่จะไปทำธุระบางท่านประมาทคุณดวงเดือน
ค่ะ ใช่
คิดว่าไปซื้อของในตลาดแป๊บเดียวนะคะบางท่านนี่ลืมล็อกรถก็มีนะคะเพื่อที่จะไปทำธุระหรือว่าไปทำงานก็ตามไม่ควรจะทิ้งรถ
ใช่ ค่ะ
ควรจะไปตรวจสอบการล็อกกุญแจประตูรถด้วยนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์กันขโมยให้ครบครันก็คือจะต้องล็อกรถทุกครั้งนะคะอย่าทิ้งทรัพย์สินบางท่านนี่มีโน้ตบุ๊กมีอะไรล่อหูล่อตาโจร
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะทิ้งไว้ในรถหรือว่าสิ่งของมีค่าก็ควรจะ เก็บไว้ในที่มิดชิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งรถไม่หายแต่ของหายเพราะว่างัด
ค่ะ ใช่
กระจกเข้าไปก็มี
โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยบางทีกระเป๋าถือไม่อยากหิ้วลงไปหยิบเฉพาะกระเป๋าสตางค์เล็กๆไปถูกไหมคะก็วาง
ใช่ แต่เครื่องเพชรอยู่ในนั้นเต็มเลยใช่ไหม
บางทีต้องหาอะไรปิดบังเหมือนกันอย่างเป็นผ้าบ้างอะไรบ้างไม่ให้ล่อตาล่อใจบางคนเขามองอุ๊ย
ค่ะ ใช่
เห็นกระเป๋าบางทีแง้มอยู่บางคนมีสตางค์ด้วย
มันล่อ
แน่นอนนะคะว่า
ค่ะ
หายแน่นอนนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนไปแป๊บเดียวทิ้งเด็กไว้ก็เหมือนกันไม่ล็
น่ากลัวนะคะ
อกรถไว้หรือว่าล็อกรถนี่ก็ไม่ควรคือจะทิ้งเด็กคนเดียวถูกไหมคะกลับมาอีกทีนี้ท
ใช่ ทั้งั้เด็ก
งรถทั้ง หายไปด้วย
หายไปหมดเลย
ค่ะ
นะคะ และถ้าหากว่าจอดรถไว้ในบ้านแล้วก็นอกบ้าน
ค่ะ
การจอดรถในบ้านเองก็จะต้องเอาท้ายรถออกนอกบ้านนะคะคุณดวงเดือนบางท่านนี่แหมหันหน้าถอยหลังออกว่าเพราะว่าจะได้ออกสบาย
อืม สะดวก ค่ะ
นะคะแต่นี้ทางตำรวจเขาบอกว่าการจอดรถไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ตามเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ คือ ควรจะเอาหมายถึงว่าหน้าเนี่ยเข้าไปตรงบ้านถูกไหมคะ
ใช่ นะคะจะต้องเอาท้ายรถออกไปนอกบ้านนะคะแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ใช้อุปกรณ์กันขโมยทุกครั้งนะคะติดตั้งโคมไฟให้ส่องสว่างมองเห็นทั้งในแล้วก็นอกรั้วบ้านหากจำเป็นต้องจอดรถนอกบ้านนะคะก็ควรจะจอดชิดขอบทางเข้าหน้าบ้านให้เรามองเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล็อกกุญแจอุปกรณ์กันขโมยให้เรียบร้อย แล้วก็ควรจะร่วมมือกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนบ้านนี่สำคัญนะเขาบอกว่าอย่าไปเป็นศัตรูนะเพราะว่า
ก็ ใช่
เรียน
เป็นรั้วบ้านอย่างดีเลย
มีเหมือนกันน่ะที่บ้านเนี่ยเรียนเนี่ยก็จะมีคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามิตรกับเพื่อนบ้านนะมีอะไรช่วยดูให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เวลามี
ค่ะ ค่ะ ใช่ คนแปลกหน้ามาก็จะได้คอยสังเกต
หรือว่าบางที ใครมาสอบถามเราก็ต้องถามเอ๊ะมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งเนี่ยจะมีคนแก่เนี่ยเฝ้าบ้านเยอะนะคะก็ต้องระวังเหมือนกัน
ใช่ น่ากลัวนะคะ
ค่ะถ้าเราร่วมมือกับเพื่อนบ้านเนี่ยใกล้เคียงเนี่ยหรือว่าบางทีบางซอยบางซอยเขาอาจจะรวมตัวกันบอกว่าจ้างยาม
หมู่บ้าน ใช่
นะคะเพราะบางบ้านนี่ก็จะมีไม่กี่หลังเท่านั้นเอง
ค่ะ ถ้าหมู่บ้านที่ปลอดภัยจริงๆเขาก็จะมีรปภ.อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าว่าเป็นไปได้เราอาจจะร่วมมือกับเพื่อนบ้านในการจ้างยามรักษาความปลอดภัยคอยดูช่วยเหลือกันนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
หากมีความจำเป็นต้องจอดรถยนต์ไว้บนถนนหน้าบ้านก็ควรจะมียามรักษา ความปลอดภัยเฝ้าดูแลรถตลอดเวลา
ค่ะ
โดยประสานร่วมมือกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ใช้รถแล้วก็จอดรถไว้ในลักษณะเดียวกับเรานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือในเรื่องค่าจ้างยามรักษาความปลอดภัยด้วยตรงนี้ก็
ค่ะ
แบ่งเบาภาระกันนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ คือถ้าเป็นตามต่างจังหวัดที่เป็นตึกแถวเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จักกันหมดถูกไหมคะเพราะว่าเห็นหน้ากันคุยกันอาม่ามั่งคุณป้าคุณยายคุยกันแต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยบางทีต่างคนต่างทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ อือ ใช่
บ้านติดกันทีไม่เคยคุยกันใช่
ยังไม่รู้จักกัน
ยังเอ๊ะคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเราหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันว่าคุณผู้ฟังที่มีรถเนี่ยคือเข้าใจว่าบางคนเก็บเงิน
อันนี้น่ากลัว ค่ะ
เพื่อที่จะซื้อรถนะคะโอ้โหด้วยความยากลำบากสุดท้ายยังไม่ทันไรเลยเนี่ย
ค่ะ
รถก็หายไปแล้วแต่ถ้าจำเป็นจะต้องแบบแจ้งจริงๆคือ1จำไว้เลยว่าจดไว้ว่าหมายเลข
ค่ะ
1599นะคะคือเป็นหมายเลขที่เขาเรียกว่าไง
รับแจ้งรถหายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ
ใช่ ค่ะเพราะบางคนไปแจ้ง191บ้างนะคะบางคนก็กว่าจะเอ๊ะทำไมไม่ได้
<laughs> ตกใจ
นะคะหรือไม่ก็ทางจสร้อยที่เกี่ยวกับเรื่องของการจราจรนี้ก็
ค่ะ
พอจะช่วยประสานได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะ
ค่ะแต่ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะกันไว้ดีกว่าแก้นะคะเราป้องกันไว้ดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ฝากเรื่องราวของการป้องกันรถไว้แค่นี้ก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ